หรือว่าประเทศไทยเราสุภาษิตคำไทยเราเยอะไปวัวหายล้อมคอกการดูแลการใส่ใจ มันเป็น action ที่เห็นนะฮะว่า คุณรู้สึกกับประชาชนยังไง
ประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้ว แต่ว่าได้แค่นี้
ทำไมศาสนาต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไม่ใช่เฉพาะพระมหาสมปองผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ต้นเหตุของมันเนี่ยมันมาจากความวุ่นวายทางการเมืองจนกลายเป็นสงครามในหลายๆประเทศ ที่ผ่านมาที่ใหญ่มากจากเรื่องของศาสนาเป็นเครื่องมือเนี่ย เกิดขึ้นใน ฝั่งของยุโรปจนกลายเป็นสงครามที่เรียกว่าสงครามครูเสดขึ้นมานะครับใช้ศาสนาสู้กันระหว่างอิสลามกับคริสต์ นะครับในตะวันออกกลางปัจจุบันที่เยรูซาเล็มก็เป็นเรื่องของสงครามศาสนาในซาอุดิอาระเบียที่สู้กันในซีเรียก็เป็นเรื่องของศาสนาระหว่างนิกายซุนีกับชีอะห์คือมุสลิมด้วยกันเอง ล่าสุดในพม่า นะครับมีการล่าล้างเผ่าพันธุ์มุสลิมโรฮิงญาเกิดขึ้นก็เพราะศาสนา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของพระมหาสมปองหลังจากที่ ปรากฏว่ามีคำสั่งจากมหาเถรสมาคมตั้งกรรมการสอบสวนนะครับพระมหาสมปองไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนว่าพระมหาสมปองทำอะไรในเรื่องของการโฆษณากาแฟและไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองอย่างไร
เชื่อมั่นในเรา เราจะไปด้วยกันอะไรเงี้ยคือ มันไม่ต้องมาทีหลังแบบนี้ไงเวลาขอเงินประชาชน มากันเซ็ตใหญ่เลย เวลา จะช่วยประชาชนหรือประชาชนให้ช่วย คอมพิวเตอร์ก็ไม่มีมันโต๊ะแบบโต๊ะครูอะ มีเอกสารจดอะไรเงี้ยถ้าคนตั้งใจจริงแต่แรกมันจะออกมาดีเลยอะมันจะออกมาแบบต้องชมต้องรีวิวอะ ดีสวยปลอดภัยมีมาตรการดี ติดแล้วเชื่อว่าหายแน่นอนอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วชีวิตคนนะเราอย่าช้าเราอย่าแบบรอ5 วันจนเขาตายอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยมา กระตือรือร้นกันทำไมเรา หรือว่าประเทศไทยเราสุภาษิตคำไทยเราเยอะไปวัวหายล้อมคอกการดูแลการใส่ใจ มันเป็น action ที่เห็นนะฮะว่า คุณรู้สึกกับประชาชนยังไง ในฐานะผู้เสียภาษีบางคนงงนะแต่มาเสียภาษีเลยเสียมา10 กว่าปีแล้วตั้งแต่ออกสื่อ เอาให้ชัดหน่อยว่า รู้สึกกับประชาชนยังไง ใส่ใจยังไงซึ่งมันออกมาทางอุปกรณ์ นะไม่ใช่โต๊ะกับกระดาษ แต่วันนี้มีคอมพิวเตอร์แล้วนะไอ้ก็ไปทำหน่อย <laughs> ต้องออกสื่ออย่างนี้ก่อนเนี่ยต้องออกก่อน คอมถึงจะมานะเมื่อวานหนึ่งใช้โน้ตบุ๊กส่วนตัว คือเงินงบไปไหนที่เขาถามอะอะไรคือการแค่นี้แล้ว 3,000 สายจดยังไงอะจดแล้วจำได้ไหมเนี่ยคือไม่ต้องให้ว่าก่อนแล้วค่อยมาพัฒนา
เฮ้ยผมไม่รู้ผมเจ็บ
วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยวันอะไรของหลวงพ่อเจ้าคุณอลงกตเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เลยวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดท่าน
อ๋อวันเกิดหลวงพ่อ
เฮ้ยอย่ารู้สิเราต้องไม่รู้ไปตลอด
เอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ท่านอายุเท่าไหร่ท่านอายุเท่าไหร่
ไม่รู้
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
อนาคตประเทศไทยจะเป็นยังไง
ผมไม่รู้อย่าถามผม
แล้วเราชื่ออะไร
ไม่รู้ดิ
ชีวิตจะเป็นยังไง
ผมไม่รู้
งานการเราจะเข้ามาอีกไหม
ผมบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แล้วก็จะมีอะไรมากมายเข้ามาเรื่อยๆ
ไม่รู้
สรุปรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
ความไม่รู้บางทีก็อาจจะเป็นการรู้อย่างหนึ่งนะฮะเอ๊ะมันจะไม่รู้ยังไงใช่ไหม
ไม่รู้
งานการเยอะๆมีความสุขความเจริญอายุวัณโณสุขังพลังนี่ใครเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เจริญพรประเทศไทยเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้วพี่คิดว่า
เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาครับอาจารย์
แน่ ตีก็น่าเนี่ยฮะ
เอา
ดูถูกประเทศเจ้าของ
ดูถูกยังไงกับกำลังพัฒนา
ประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่ว่าได้แค่นี้ นะ ทหารมารอรับไปกันได้
พัฒนาแล้วแต่ได้ซ้ำนี้
นายกครับรู้สึกไงกับนักศึกษาชู3 นิ้วฮะหมายความว่าอะไรฮะ3 นิ้วฮะท่านนายกฮะ
3 นิ้วมันเป็นยังไงนึกมันมีอะไรมากมายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่า3 นิ้วคืออะไร
3 นิ้วก็ถ้าเป็นพระก็พระพุทธธรรมพระสงฆ์
เอาถ้าเป็นผมนี่ก็ทำไมมาทำไมออกไป
อ๋อทำไมออกไป
ใช่
อ๋อ
แล้วยังไง
วันนี้ปัญญาเราหลบรถก่อนยังไงนี่ตำรวจมาแล้ว ตกลงออกไหมออกไหมยังไงยังไงออกไหม
ผมไม่ออกแล้วยังไงเป็นอะไรใครจะทำอะไร ใครจะทำอะไรผม ก็ไปก็ไปยังไงเราก็ต้องไปด้วยกันหรือยังไง พระอาจารย์ก็ต้องสึก แล้วยังไงต่อแล้วเอาไงเป็นยังไงเอาแล้วแต่พระอาจารย์ พระอาจารย์เป็นคนให้ผมเล่น อาจารย์คนเดียว
ป่วยอยู่ออกซิเจนหน้ากากระโยงระยางเลยพ่อก็มาเยี่ยมนั่งคุยกันสัพเพเหระจู่ๆลูกก็พูดกันมา พ่อครับ ถ้าผมหายทันนะครับวันที่24 มีนานี้ผมจะไปเลือกนายกตู่เป็นนายกอีกสมัยครับ พ่อถอดปลั๊กถังออกซิเจน น้ำตาแตก พร้อมกับพูดว่าพ่อขอโทษ พ่อยอมให้ลูกทำอย่างนั้นไม่ได้ ใครมันส่งมาในไลน์พี่เนี่ยฮะ เบื่อจริงๆเลย
พีได้บอลจ่ายไปครับลูกนี้โอ้โห1-2ไปหมายเลข5วิ่งขึ้นเส้นเอาไปแล้วไปแล้วถึงอันนี้คือ
สวยมากโอ้โหยังไม่อยู่โดนเบียดครับโอ้โหเสียบอลเลยครับ
มีซ้อนครับอาจารย์
จะได้แทนจริงเลย โอ้โหเล่นบอลในจักรยานเลยครับเมื่อกี้
ทำไมครับ
มีซ้อนด้วยครับ
มีซ้อน
ไม่ใช่เล่นหน้าถีบเลยไม่ใช่นะครับ
โอ้โหโหลูกนี้ เข้า สองผู้รักษาประตูไป
มันหาที่นั่งไม่เจอเอ๊ะนั่งบังกรรมการหรือเปล่า ท่านอาจารย์บังบอกนะครับตัวนั้นก่อนนั่งเขา
เอาเลยครับบอลโอ้โห
อะไรลูก
เอาเลยครับ
เป่าเล่นเฉยๆครับไม่มีอะไร
ฮะเป่าเล่นด้วย เขาจะสับสนไหมเนี่ย เข้าไปแกล้งกรรมการ
มาเล่นสู้สู้ เขาเข้าใจใช่ไหมว่าเราให้มาทานก๋วยเตี๋ยว
ครับ
นักกีฬาฟุตบอล อื่นๆด้วยนะครับทุกโรงเรียนนะครับมาทานก๋วยเตี๋ยวกันนะลูกนะ ทุกโรงเรียนนะครับ นอนหิวนอน จำวัดเมื่อคืนตื่นมากก็ง่วงง่วงแค่ไหนล่ะพี่แล้วกาแฟดี ก็มีแต่ที่ in one อันนี้27 in one 27 ชนิดเนาะสมุนไพรโอ้นี่มันคักมันแน่หลายเบิ่งก็เรื่องรายละเอียดอ่านบ่ไหวแล้วมันหลายโพดหลายคักหลายแน่ดีคักดีแน่ แพ็คเท่าไหร่นี่350คือแพงแท้อ้าวโปรโมชั่นเลยพิเศษเลยแพ็คละ300ลดให้50 บาทแต่ละแพ็คก็เข้าโรงเรียนบ้านป่าบ้าน10 บาท2แพ็คก็จะ20กูแล้ว ตัวทั้งลดทั้งแถมทั้งเดบุญกาแฟก็ดีมีคุณค่า บ่มีน้ำตาลสูงบ่หวานบ่หยังดีต่อสุขภาพร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างเลยใครอ้วนกาแฟนี้ไม่ได้เน้นลดความอ้วนเดี๋ยวตำรวจเขาจะสิมาจับ แต่ว่ากับซอยให้จอยได้เฮ็ดจังไหนดื่มกาแฟ แล้วทั้งวันไม่ต้องทานอะไรเลยตลอด3 เดือนบ่ผอมให้อมขี่ม้ามาพูดเสนาเลย บ่กล้าแต่จะอมพลค่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็ปรากฏว่ามีข้อความซึ่งมีการทำขึ้นมาเป็น fake news บอกว่าถ้าการเมืองไม่ใช่กิจของสงฆ์ นะครับการบริหารประเทศก็ไม่ใช่กิจของทหาร และก็ลงนามพระมหาสมปอง นะครับตบท้ายตบหน้าด้วยตาลปัตรนะก็เป็นข้อความที่มีการโพสต์ทาง Facebook โดยทางเพจ ได้โพสต์ข้อความประกอบพูดของอาตมา ไม่ได้กล่าวไว้ นะฮะที่ไหนนะมหาสมปองก็บอกนั้นบอกว่าแจ้งให้ญาติโยมทราบโดยทั่วกัน มหาสมปองนะครับเมื่อปรากฏว่ามีเพจแฟนเพจนะครับซึ่งปรากฏว่าได้โพสต์โลโก้เพจในรูปนะครับคล้ายคลึงกัน แต่มีการ ลงชื่อผู้พูดประโยคนี้กลับไม่ใช่มหาสมปองแต่เป็นนายวันอยู่บำรุงนะฮะได้โพสต์ถึงเซฟมหาสมปองและกดดูการแก้ไขโพสต์นี้ก็พบว่า โพสต์ครั้งแรกสุดคือวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 เวลา 10:06 น.ซึ่งไม่สามารถดูรูปที่เปลี่ยนแปลงก่อนหน้านั้นได้แต่มีข้อความโพสต์ว่าถ้าหากการเมืองไม่ใช่กิจของสงฆ์ การบริหารประเทศก็ไม่ใช่กิจของทหารพระมหาสมปองตบท้ายด้วย ตาลปัตรนะลาออกซะนะอย่าไปอายพระสงฆ์ นะฮะซึ่งปรากฏว่าการแก้ไขโพสต์อยู่หลายครั้งจนกลายเป็นรูปล่าสุดและมีข้อความประกอบล่าสุดปรากฏอยู่บน Facebook ในปัจจุบัน นะครับซึ่งพระมหาสมปองก็ออกมายืนยันนะบอกว่าไม่ได้เป็น สิ่งที่ท่านพูดไว้แต่เป็นคำพูดของวันอยู่บำรุงนะครับที่สำคัญก็คือพระมหาสมปองได้มีการโฆษณากาแฟก็เลยเป็นประเด็นทำให้เกิดดราม่าแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนพระมหาสมปอง นะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะต้องถามก่อนนะหนึ่งพระมหาสมปองทำอะไรก็คือไปพูดเรื่องของการเมืองจริงท่านเป็นพระพูดเรื่องของเกี่ยวกับการเมืองเป็นพระพูดตลกพูดสนุกผมก็ชอบดู นะครับบางทีก็ไปพูดเรื่องของการเมืองตลกตลกเด็กก็เฮฮาไปตามโรงเรียนต่างๆแล้วก็มีการโพสต์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองเสียดสีทางการเมืองก็ถ้าอาจจะมองเป็นเรื่องตลกนะ แต่เรื่องของการเมืองเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนากลับกลายเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวอธิบายเรื่องนี้นะครับประการที่2พระมหาสมปองก็ไปโฆษณากาแฟ นะครับของญาติโยม นะครับทำให้เข้าข่ายผิด ธรรมวินัยนะฮะซึ่งมหาเถรสมาคมก็ตั้งกรรมการสอบก็ยังมีพระอีกรูปหนึ่งเป็นพระฝั่งเสื้อแดงนะก็ปรากฏว่าโดนตั้งกรรมการสอบเช่นกันช่วงนี้ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องไปตั้ง เขาเรียกว่าคณะกรรมการสอบ มหาเถรสมาคมตั้งกรรมการสอบมหาเถรสมาคมนะฮะสำนักพุทธเนี่ยไปตั้งกรรมการสอบพระมหาสมปองด้วย นะครับผมเรียนท่านผู้ชมในระยะที่ผ่านมาเนี่ยมีพระเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเยอะมาก นะครับแล้วก็ไปชุมนุมหน้าศาลไปประท้วงหน้าศาลใส่เสื้อเหลืองไปใส่ชุดเหลืองไป นะครับ สิ่งที่ตามมาก็มีการว่ากล่าวตักเตือนเอามายังวัดต่อมานะฮะไม่ยอมก็ทำการสึกนะฮะพ้นจากการเป็นพระพอสึกพ้นจากการเป็นพระก็ใส่ชุดเหลืองเข้าไปอีกก็โดนจับ ข้อหานุ่งเหลืองห่มเหลืองนะครับแล้วก็ไปแจ้งมีการกลุ่มฝ่ายต่อต้าน นะครับบอกว่านี่ไง ที่ พ่อท่านโพธิลักษณ์นุ่มเหลืองห่มเหลืองไปจับผิดทำไมไม่จับผิดมาจับผิดพระเสื้อแดงได้ไงหรือว่าพระเสื้อส้มที่ไปชุมนุมหน้าศาลได้ไงคือเคสกรณีนี้เนี่ยอย่างไรก็เล่าให้ฟังเลยนะฮะเขาเป็นพระธรรมดาแล้วปรากฏว่าถูกสึกจากการเป็นพระสึกเรียบร้อยไปนุ่งเหลืองห่มเหลืองอีก นะครับก็เลยถูกจับว่าแต่งกายคล้ายพระอันนี้คนละเรื่องนะครับส่วนที่ม็อบไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับกับพ่อท่านโพธิลักษณ์ นะครับซึ่งเป็นสมณะท่านก็บอกว่าท่านเป็นสมณะท่านไม่ได้เป็นพระ นะครับแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้เกิดเป็นปัญหา นะครับ ตรงนี้มีความผิดไหมนะที่ผ่านมาเคยมีการจับกุมดำเนินคดีไปแล้วแล้วก็มีปัญหากับมหาเถรสมาคมไปแล้วนะครับแล้วก็จบไปแล้วรอบนี้นะไปดูเรื่องเก่าๆได้เลยเรื่องประมาณ 20-30 ปีที่แล้วมันจบไปแล้ว นะครับในกรณีนี้นะครับแต่ ทำไมอ่ะกรณีเคสมหาสมปองเกิดขึ้นนะเพราะมหาสมปองตอนนี้กลายเป็นเน็ตไอดอลกลายเป็น บุคคลสำคัญนะเพราะพูดตลกพูดดีวาทกรรมดีพูดไปตลกไป นะครับดังกว่าอะไรนะ ดังกว่าวัดสระแก้วอ่ะนะฮะโดยซ้ำไปนะฮะก็พูดดีอ่ะพูดตลกนะฮะแต่ปรากฏว่าไปเข้ากับชุมชนไปเข้ากับ โรงเรียนเยอะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดทำไมศาสนาต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไม่ใช่เฉพาะพระมหาสมปองผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ต้นเหตุของมันเนี่ยมันมาจากความวุ่นวายทางการเมืองจนกลายเป็นสงครามในหลายๆประเทศ ที่ผ่านมาที่ใหญ่มากจากเรื่องของศาสนาเป็นเครื่องมือเนี่ย เกิดขึ้นใน ฝั่งของยุโรปจนกลายเป็นสงครามที่เรียกว่าสงครามครูเสดขึ้นมานะครับใช้ศาสนาสู้กันระหว่างอิสลามกับคริสต์ นะครับในตะวันออกกลางปัจจุบันที่เยรูซาเล็มก็เป็นเรื่องของสงครามศาสนาในซาอุดิอาระเบียที่สู้กันในซีเรียก็เป็นเรื่องของศาสนาระหว่างนิกายซุนีกับชีอะห์คือมุสลิมด้วยกันเอง ล่าสุดในพม่า นะครับมีการล่าล้างเผ่าพันธุ์มุสลิมโรฮิงญาเกิดขึ้นก็เพราะศาสนา ศาสนาจึงเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับเพราะว่าพระหนึ่งรูปเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าฆราวาสอย่างน้อย 1,000 คน นะครับที่เป็นฆราวาสพอมีฆราวาสปุ๊บก็มีความเชื่อพระเยอะๆเข้ามาในจุดเดียวกันใช้หลักคิดเดียวกันสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันสร้างชุดความเชื่อ ศาสนาเป็นเครื่องมือที่สำคัญ นะครับจึงเป็นที่มาของมหาเถรสมาคมตั้งกติกาห้ามพระเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสื้อเหลืองไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสื้อส้ม พระสอนสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็สอนเรื่องธรรมวินัยสอนให้คนเป็นคนดีไม่ต้องมายุ่งเรื่องการเมืองใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีใครไม่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลพระไม่ต้องมายุ่ง นะครับจึงเป็นที่มา ของมหาเถรสมาคมจึงตั้งกรรมการสอบพระมหาสมปองแล้วก็พระมหาไพวันนะครับที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองก็มีอยู่2รูปนะครับที่ถูกสอบสวนขณะนี้ ในพม่าเนี่ยนะครับจากเรื่องของศาสนาพุทธ กับอิสลาม เป็นสงครามทางการเมืองจนเกิดการล่าล้างเผ่าพันธุ์กลายกันไม่ต่ำกว่า 100,000 คนหนีไปอยู่บังคลาเทศจากรัฐยะไข่ตั้งกองกำลังติดอาวุธปลดแอกรัฐยะไข่ขึ้นมาเพราะเรื่องของศาสนา นะครับที่ผ่านมาประเทศไทยในปี 2553 มีการใช้หลักคิดนี้มาทำการต่อสู้โดยใช้วัด นะขึ้นมา ในส่วนของธรรมกายเป็นเครื่องมือสำคัญในตอนนั้น พระออกมาจากธรรมกายแล้วก็มาร่วมชุมนุมกับกลุ่มคนเสื้อแดงจนเกิดการเผากรุงเทพมหานครขึ้นมา นี่คือสาเหตุที่ต้องมีการไปดำเนินการเรื่องของธรรมกายในภายหลัง จนหนีกันสนั่นหวั่นไหวพระสายธรรมกายจึงถูกกวาดล้างทั้งหมด ตอนนี้ก็ปรากฏว่ายังคงหลงเหลืออยู่บ้าง นะครับมหาเถระสมาคมจึงมีการตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำการยุติปัญหาเมื่อให้พระ มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระมหาสมปองพระมหาไพวันเพราะมิฉะนั้นจะอาจจะเกิดเหตุบานปลายกลายเป็นสงครามกลางเมืองในที่สุดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ที่งดงามคือหมอ พยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเหนื่อยล้าสักปานใด เสี่ยงอันตรายจากโควิด-19 ให้โรคร้ายมาลายหายสิ้น คนไทยทั่วถิ่นต้องร่วมแรงร่วมใจ รู้ ว่าเธอเหนื่อย รู้ ว่าเธอล้า ด้วยรักและศรัทธา ให้เธอก้าวต่อไป ขอเป็นกำลังใจ ส่งไป ให้ถึงเธอ ให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอสบายใจ เธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ที่งดงามคือหมอ พยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเหนื่อยล้าสักปานใด เสี่ยงอันตรายจากโควิด-19 ให้โรคร้ายมาลายหายสิ้น คนไทยทั่วถิ่นต้องร่วมแรงร่วมใจ รู้ว่าเธอเหนื่อย รู้ว่าเธอล้า ด้วยรักและศรัทธา ให้เธอก้าวต่อไป ขอเป็นกำลังใจ ส่งไปให้ถึงเธอ ให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอสบายใจ คือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ในใจคนคือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ในใจคน